สวัสดีครับ ส่งงานหน้ามออีเทิลครับ วันนี้ตกหน้ามออีเทิลครับ ได้เต่าครับ เต่าตัวเบ้อเร่อเลยครับ
โศกเลย
ปล่อยเต่าแล้วครับ
โยนได้ปะ
ปล่อยวางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมันย่างลงเอง
ไป ตามตัวตรงเออ
เฮ้ย ปลากินแล้ว คันแรกนะ คันแรกกันนะ คันแรกกันนะ ไม่มีครับ คันแรกอะนะ คันแรกอะนะ ทางซ้าย ทางซ้าย ไม่ต้องเปิดไว้หรอก ไปแล้วครับ มันกำลังจะไปครับ ครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยกินนะครับ น้ำมันเพิ่งลง
ครับ มันเข้าไส้ยามมื้อเช้าอะ
ส่งงานหน้ามออีเทิลครับ ปลากินแต่ตอนเช้าครับ
อันนี้อยู่ ก็เป็น